สุดยอด สุดยอด ลงแล้ว ลงแล้ว ลงแล้ว
ครับเดี๋ยวบ่าวแจ็ค ถ่ายคลิปตรงนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะไปที่ อะไรเจดีย์กลางน้ำครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองเห็นป้ายเพิ่นเขียนบอกว่าห่างจากตรงนี้ประมาณ200กว่าเมตรเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คกับพี่แม่จะต้องเดินไปดูเนาะไปแอวตรงนู้นด้วยครับเพราะว่าบ่าวแจ็คมาแถวๆนี้นะหลายครั้งนะแต่บ่าวแจ็คบ่ฮู้ว่าตรงเนี้ยแถวๆบริเวณใกล้ๆตรงเนี้ย เปิ้นมีเจดีย์กลางน้ำอะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะไปเก็บคลิปบรรยากาศตรงนู้นมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เจดีย์พระสังกัจจายน์
ครับตอนนี้ก็เจดีย์กลางน้ำนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คมาหลายรอบนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เคยมาตรงนี้ครับ สุดยอดเลยครับโอ้โห เหมาะขนาด แถวละแวกแถวนี้นะครับท่านผู้ชมเปิ้นฮ้องว่าบ้านหัวแหลมเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่าแก่อยู่ใกล้กับท่าเทียบเรือประมงบ้านหัวแหลมอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีครับ ก่อนที่บ่าวแจ็คจะเดินมาที่สะพานนี้นะครับบ่าวแจ็คก็เดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆเนาะชาวประมงเปิ้นน่ะ
มีโอนเงินเอาเงินไปถวายตรงนั้นหน่อย
โอ้ยเห็น เก็บปูนะเอาปูนึ่งปูเอาเพื่อที่จะเอาไปส่งเนาะโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมปูม้าครับ ครับสถานที่ตรงนี้เปิ้นฮ้องว่าจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลมครับท่านผู้ชมซึ่งชาวบ้านยังคงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายหาเลี้ยงชีพด้วยการออกเรือหาปลามาตั้งแต่อดีตนะครับตรงเนี้ยครับเป็นสะพานไม้ทอดยาวนะครับประมาณ50เมตรนะครับแต่ไปบ่ถึงที่เจดีย์นะครับเจดีย์กลางน้ำอยู่ปูนนะครับถ้าเราจะไปตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมเราต้องคอยให้น้ำตรงเนี้ยมันลดก่อนนะครับถึงจะเดินไปถึงที่เจดีย์ กลางน้ำตรงนู้นได้นะครับท่านผู้ชม
ให้แม่พูดไม่เก่งใช่ไหมครับท่านผู้ชม
จุดบริเวณแถวๆเนี่ยนะครับ
แม่ง่วงนอน
มันเป็นแลนด์มาร์คเนาะเป็นแลนด์มาร์ค เจดีย์บ้านหัวแหลม เป็นจุดชมวิวที่สวยงามขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมและยิ่งตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดีนี่นะตรงเนี้ยครับเป็นจุดสุดยอดเลยนะครับงามงามมาเห็นเพิ่นว่ากันนะครับท่านผู้ชมแต่บ่าวแจ็คอยู่บ่ถึงนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนมันทำท่าจะตกเนาะพระอาทิตย์ยังบ่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชม
พูดดังๆพูดดังๆ จริงๆ
เห็นเปิ้นว่านะครับท่านผู้ชมเจดีย์บ้านหัวแหลมมีอายุเก่าแก่กว่าประมาณ200ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมตั้งตระหง่านโดดเด่นอยู่บนโขดหินกลางทะเลบริเวณปากอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยครับเปิ้นสันนิษฐานว่านะครับท่านผู้ชมว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมงนะครับ เพื่อที่จะกราบไหว้ก่อนที่จะออกไปหา ป่าหาอาหารทะเลครับเพื่อแคล้วคลาดมีความปลอดภัยครับ สำหรับจุดตรงนี้นะครับจุดชมวิวเจดีย์บ้านหัวแหลมนี่นะครับก็อยู่บ่ไกลจากจุดชมวิวเนินนางพญาครับท่านผู้ชม อยู่บ่ไกลประมาณนะบ่าวเจ๊กะประมาณ1กิโลครับ เราเดินมาได้นะครับแล้วก็ตรงจุดชมวิวเนินนางพญาเปิ้นก็มีรถบริการมาถึงจุดตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ดีนะที่ตรงที่ลานกางเต็นท์น่ะเปิ้นเขียนป้ายว่าเจดีย์กลางน้ำอ่ะบ่าวแจ็คก็เลยเดินมาถ้าบ่ได้มานะโอ้โหเสียดายขนาดเลยนะครับกับบรรยากาศโขดหินงามๆตรงเนี้ย มันเหมาะแต่เหมาะว่าครับ ตรงนู้นนะครับก็เป็นหมู่บ้านเนาะชาวประมงบ้านหมู่บ้านเล็กๆอะครับ อยู่กันก็บ่ได้แออัดนะครับแล้วก็ตรงนั้นก็มี ของทะเลขายด้วยนะครับท่านผู้ชมมาทั้งทีก็มาถ่ายรูปเก็บเนาะมาถ่ายรูปเก็บไว้นักๆแล้วก็มาเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมเยอะๆเลยนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมขอ action กำเตอะขอ action กำเตอะ จะไปจะไปจะไปก็กลัว จะไปจะไปก็จะไปก็กลัวอีแม่ <laughs> นี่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  <laughs> ขนลุกขนลุก <laughs> ไป ไหว้ตรงนี้หน่อย ลืมนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวแวะตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันเนาะ มันอยู่เส้นทางเดียวกันเลยนะครับท่านผู้ชม มาแล้วก็อย่าให้เสียเที่ยวนะครับ มากราบไหว้ตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม มาไหว้กราบพรเนาะเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะครับ บริเวณลานสักการะนี่นะครับ สักการะบูชาตรงนี้นะครับ จะมองเห็นเจดีย์สีขาวบนโขดหิน อยู่ไม่ไกลนะครับ ถ้าหากนักท่องเที่ยวมากันตอนเย็นๆ มากันตอนแลงๆนะครับ ถ้าหากฟ้ามันเปิดนะครับ แล้วก็เห็นพระอาทิตย์เนาะ ยามเวลามันตกดินน่ะ ตรงเนี้ยจะงามงามนะครับ เดี๋ยวเบาแจ็คกับอีแม่ขอกราบไหว้ก่อนนะครับ ขอพรนะครับ ขอพรขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ใครมาขอพรก็ขอให้สมหวังกันด้วยนะครับ